ความฮักที่สมหวัง ยกให้เจ้าทุกอย่างน้องลา อกหักถึกทิ่มปา น้ำตามันมอแล้วล่ะกับอ้าย มื้อแต่งมีหยังให้ซอย บอกอ้ายเด้อบ่ต้องเกรงใจ ให้อ้ายได้เฮ็ดเพื่อเจ้าเทื่อสุดท้ายสำหรับความเสียใจ อ้ายบ่เป็นหยังดอกนาง เป็นเกียรติหลายที่อ้ายได้อกหัก เป็นเกียรติคักที่เคยฮักกันสุดหัวใจ ถึงแม้นบ่อาจพาเจ้าไปฮอดจุดหมาย สิหมายชัดไว้ว่าเคยฮักน้องลา คันแม่นตายก็ตาลาบแล้ว คนผู้ให้มีแต่ให้มีแต่นาโอ้มัวแต่ร้องอยู่พี่น้องมันสิสวยแล้ว สิเที่ยงเลยนะครับนี่ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีแล้ว โอ้ยภารกิจผู้เดียวหัวหมุนอยู่ครับผม หญ้างัวก็บ่ทันได้ไปหา ครีมก็ยังไม่ได้ไปส่งลูกค้าครับ ลูกค้าสั่งครีมมาตั้งแต่เมื่อวาน ยังไม่ส่งลูกค้าเลย มัวแต่ยุ่งอยู่ ถ่าก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ถ่าก่อนเด้อ พี่เซียงตัวผู้เดียวครับ พี่เซียงตัวผู้เดียวบ่มีเมียครับ มันก็เลยสร้างซี้ล่ะ มีเมียมาเฮ็ดกับข้าวให้กินเดี๋ยวมื้อหน้ามันสิเร็วกว่านี้จักหน่อยอยู่ ครับเนาะ ผู้เดียวครับลุกมาก็กุลีกุจอหา หาอยู่หากินเลี้ยงเจ้าของแล้วก็เลี้ยงงัวพร้อมครับ เลี้ยงงัวแล้วก็เฮ็ดธุรกิจพร้อมเดี๋ยวก็โพสต์คลิป เดี๋ยวก็โพสต์คลิป เดี๋ยวก็ทำคลิป ยากตั่ว คนผู้เดียวมันยากตั่ว ท่าก่อนเด้อของลูกค้าก็ได้ นี่แหละครับครีมสิเอาไปส่งลูกค้าก็นี่แหละมางับกันในชะเว้า เฮ็ดคลิปมาแต่โดนเติบแล้วครับผม ขายปลีกไปก็ได้แหน่ แล้วก็หมู่ก็เบิ่งหมู่ก็เบิ่งอยู่ในนี่เบิ่งอยู่ในเบิ่งอยู่ในเฟซเบิ่งใน TikTok นั่นล่ะพากันเบิ่งอยู่น่ะ เบิ่งแล้วก็บ่ทันตัดสินใจเนาะ ก็มีผู้ตัดสินใจให้เอาไปส่งให้แหน่ว่าซั้นก็เลยสิไปส่งให้ ก็ลองเบิ่งครับพี่น้องครับลองดูครับ เอาไปส่งเอาเอาไปใช้แล้วคันอยากเป็นเฮ็ดเป็นธุรกิจก็บอกพี่เซียงเด้อหนึ่งกระปุกเก้าสิบเก้าบาท หนึ่งกระปุกเก้าสิบเก้าบาทเอ้ยบอกว่าเดี๋ยวบอกสิไปตัดตรงนี้ออก เพราะว่าไปลงไปลงเป็นคลิปเรียวบ่ได้ครับลงเป็นคลิปเรียวผิดอีกบอกราคาบ่ได้ตั่วเดี๋ยวสิตัดเดี๋ยวสิตัดหม้องนี้ออก โอ้ทาหลายโพดอะทาหลายโพดทาหลายโพดทาหลายโพดมันอ่านี่ตั่วหนึ่งกระปุกเก้าสิบเก้าบาทบ่อยากบอกดอกแต่ว่าบอกไว้ก่อนสิไปตัดออกสิไปตัดเอา ตัดหม้องบ่มีราคาไปลงไปลงคลิปเรียวเนาะ แต่ว่าลงเป็นคลิปยาวบ่เป็นหยังดอกติ แต่ว่าลงเป็นคลิปสั้นบ่ได้เขาบ่ให้ เฮ็ดคลิปทายเบิ่งก็บ่ได้เฮ็ดซื่อๆเดะครับ ไปลงเฟซลง Reels ลง TikTok พร้อม ลง YouTube พร้อม บ่ได้ลงแต่บ่ได้ลงแต่ LINE ตอนแรกว่าจะไปลง LINE วงอยู่แต่ว่าเคยโพสต์ไปแล้วมัน มันมันหลายแอปโพดมันเมื่อยมันเมื่อยมันโพสต์เมื่อยมันท่าเวลาหลาย นี่ขนาดโพสต์แค่ โพสต์แค่ YouTube โพสต์แค่ TikTok โพสต์แค่ Facebook เด้อ ถือสิแล้วสวยสวยแต่สิไปเฮ็ดหยัง เมื่อย มันบ่คือผู้มันบ่คือผู้ไอ้ ตื่นขึ้นมาแล้วไปเฮ็ดล้างหน้าล้างตาแล้วไปไร่ไปสวนเลยเด้อครับเฮ็ดงานอันนี้มัน มันสิต้องใช้ความละเอียดอ่อนจักหน่อยเด้อผู้ใดผู้ใดมักก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ท่านใดที่ชอบท่านใดที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองครับผม บ่อยากออกไปเมื่อยในสวนในไร่ อย่างเดียวเนาะ ลองเฮ็ดธุรกิจออนไลน์เบิ่งคือว่าลอง หันมาเป็นคนค้าขายเบิ่งตั่วมันหาสิดีขึ้นเนาะ แม่นบ่เพื่อน เกิดมาโลกในชาตินี้เราต้องเรียนรู้ซุอย่าง เราสิไปเฮ็ดแต่แบบเดียวๆชีวิตก็อยู่แบบเดิมๆครับ เขาให้โอกาสเราแล้ว จักรวาลให้เราเกิดมาเรียนรู้เราต้องเรียนรู้ตั่วมีสิ่งใดเรียนรู้ อย่าไปปัดผ่านอย่าไปบอกผ่านอย่าไปบอกว่าไม่พร้อม ว่าเฮ็ดบ่เป็นดอกมันบ่ทันพร้อม ปัดโอกาสคนเราสิปัดโอกาสเสมอแหละ ทุกสิ่งที่เราเข้ามาหาเราส่วนมากคนเราจะปฏิเสธไว้ก่อน ทำไมทำไมคนเราต้องชอบปฏิเสธ ทั้งๆที่โอกาสมันอาจจะเป็นของเราก็ได้อาจจะ อาจจะมาบอกทางให้เราสำเร็จก็ได้ แต่ก็เราชอบปฏิเสธไว้ก่อนแม่นบ่หมู่เจ้าว่าบ่ คันว่ามีผู้ใดไปนี่ก็คิดย้านไว้ก่อนแล้ว เฮ้ยจักสิมาตั๋วบ่ คิดคิดคิดกลัวไว้ก่อนนะ ก็เลยปฏิเสธไว้ก่อนปกป้องตัวเองเขาเรียกว่าปกป้องตัวเอง ปกป้องตัวเองแต่ว่าสูญเสียโอกาส แม่นบ่ เราปกป้องตัวเองเกินไปเราก็สูญเสียโอกาส เพราะฉะนั้นผู้ที่สำเร็จ เขาก็คือนักเสี่ยงโชค เขาก็คือนักเสี่ยงเสี่ยงโชคเสี่ยงทำธุรกิจนั่นแหละ ก็มีล้มเหลวบ้างมีสำเร็จบ้างเป็นเรื่องธรรมดา แล้วแต่ว่าความรู้เราจะถึงไหม ใช่ไหม ทำเกษตรทำอะไรทุกอย่างค้าขายปิ้งไก่ย่างตำส้มตำขายขายน้ำขายไก่ทอดขายหมูทอด ก็คือกันตั่วพี่น้อง ถ้าเราบริหารธุรกิจได้ดีหรือว่ามีความรู้มาเรื่อยเราก็จะบริหารบริหารธุรกิจได้ผ่าน สำเร็จลุล่วง แต่ถ้าบ่บ่ดี บ่พัฒนาฝีมือให้มันแซ่บขึ้นหรือว่า บ่หาความรู้เพิ่มเติม มันก็ต้องปิดร้านมันก็ต้องยุบตัวลงแม่นบ่มันเป็นเรื่องปกติ แล้วแล้วถ้ามันผิดพลาดไปแล้วคนเรามักจะท้อแท้ มักจะท้อแท้โอ๊ยบ่เฮ็ดดอกเคยเฮ็ดแล้ว เคยทำมาแล้วเคยเฮ็ดแล้วเฮ็ดไปแล้วก็ไม่สำเร็จ เบื่อหน่ายท้อแท้ใช่ไหม นั่นแหละ ส่วนใหญ่คนเราก็จะเป็นแบบนั้น ซึ่งผมเองก็เป็นมาก่อนแหละเป็นมาก่อนเป็นมาก่อนทุกคนเลยครับผม เป็นมาแล้วทุกอย่างมันเป็นมันเป็นเหมือนกันทุกคนเลยไม่แตกแตกต่างกันหรอกคนเรามีจิตใจมีเนื้อมีหนังเนาะ แต่ว่า ใครจะสายป่านยาวอดทนได้ดีกว่ากันแค่นั้นแหละ ถ้าอดทนได้ดีมันก็ มันก็สำเร็จสักวันหนึ่งแหละ เรื่องทุกเรื่อง ไม่ว่าแต่เรื่องทำงาน ไม่ว่าแต่เรื่องธุรกิจ ไม่ว่าแต่เรื่องอะไร ไม่ว่าแต่จีบสาวตัว คันมันอดทนเพียงพอ อดทนต่อกันเพียงพอ เดี๋ยวมันก็จะสำเร็จเองแม่นบ่ครับ เอาครีมไปส่งลูกค้าก็ได้ อยากได้อยากใช้ก็อยากสวยอยากงามหน้าผ่อง ก็ลองเบิ่งเด้อครับเด้อ ลองแล้วก็มีรายได้พร้อมเนาะ ครีมตัวนี้เป็นครีมที่ อ่า เจ้าของบริษัทเจ้าของแบรนด์ให้เราเอามาทำตลาด เราอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจไหม เราไม่มีแบรนด์เป็นของตัวเองก็จริง แต่ว่า เจ้าของแบรนด์เขาอนุญาตให้เรามาทำการตลาด ให้เอามาใช้ไม่ต้องไปแต้มให้หน้าสวยหน้าหล่อ แล้วก็ยังมีรายได้เข้ามาอีก เขาเปิดโอกาสให้เราทุกคนแหละ เปิดโอกาสให้คนรากหญ้าเราทุกคน เพียงแต่ว่าเราชอบปฏิเสธเท่านั้นเอง ถ้าเราไม่ปฏิเสธ เขามาให้โอกาสแล้ว เรารับโอกาสนั้นไว้ มันก็จะเดินไปด้วยกันนั่นแหละ เขาให้โอกาสเรา เราต้องเข้ามารับรู้ เราเข้ามา เข้ามาเรียนรู้ เข้ามารับโอกาสนั้น อย่าบอกว่า ครีมนี่ใช้แล้วหน้าสวยหน้าหล่อหน้างาม ลองเอาไปตัวไปแต้ม ลองเอาไปใช้บ่ ลองเอาไปขายต่อบ่ หือ เฮ็ดบ่เป็น ย้าน อาย จักสิไปเฮ็ด จักสิไปบอกจั่งใด ตั่ว ปฏิเสธไว้ก่อนใช่ไหม มันก็เลยปิดโอกาสตัวเองไปในตัวตั่ว เนาะ มาเฮ็ดเดี๋ยวก็เป็นคือผมนี่ แรกๆผมก็สู้เจ้าบ่ได้ ผมอายคักกว่าเจ้า แต่ว่าเราฝึกตัวเองไปเรื่อย เดี๋ยวเราก็เก่งเองแหละ แต่ว่าเวลาไปพูดต่อหน้าคนผมก็ยังอายอยู่เด้อ แต่ว่าพูดในกล้องผู้เดียวนี่ เก่งแล้ว เก่งแล้วครับ เก่งแล้ว ไปก่อน เดี๋ยวลูกค้าสิรอ งัวก็รอกินหญ้าอยู่ สวยแล้ว สิเที่ยงแล้ว ฮ้อนแดด ฮ้อนแดด แต่ว่าสู้สู้ตั่ว คนหยังจะเกิดมาสู้แท้จั่งว่า ไปก่อนเด้อ